สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่รับชม Family Man พ่อบ้านงานครัวอยู่เนาะ วันนี้ผมยกหม้อทอดไร้น้ำมันขนาด 6 ลิตรนะครับของอาควานาติมานะฮะ นั่นก็หมายความว่าจะต้องมี 1 เมนูนะครับที่ต้องอาศัยหม้อทอดไร้น้ำมันในการทำ ผมไปเดินที่ maxvalu นะครับ แล้วก็ไปเจอไอ เนื้อ เดี๋ยวนะ เนื้อโคขุนเสียบไม้แบบนี้นะครับ มีขายบ้านเนื้อโคขุนเนาะนะครับเขาก็จะมีขายเป็นแพ็คๆอย่างเงี้ยแหละ แช่ในตู้เย็นซึ่งสะดวกสบายคือเขาหมักมาเรียบร้อยละ เราไม่ต้องมาหมักเองนะครับ แถมเสียบไม้มาเรียบร้อยละ ดูคร่าวๆน่าจะมี รสมาล่านะฮะมีรสดั้งเดิมรสพริกไทยดำแล้วก็ รสนมสดประมาณนี้นะ แล้วผมเอา ทีแรกอะผมจะหยิบ <laughs> พริกไทยดำมา แล้วก็ได้รสดั้งเดิมมา ก็คือหยิบมาไม่ดูไงนะฮะดูผิด แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อโคขุนนะครับ เมนูเนื้อเนี่ยผมเพิ่งเอามาทำครั้งแรกเลยนะ ปกติจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลาเนาะ อันนี้สำหรับคนที่ทานเนื้อแล้วกันนะครับ ผมซื้อมา 150 บาทนะฮะ มี 400 กรัมหรือว่า 4 ขีดเนาะ น้ำหนัก นะครับ แล้วก็ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยประมาณสักน่าจะ 6 เดือนได้นะครับ ช่องแข็งนะ อันนี้ก็เอามาละลายน้ำแข็งเรียบร้อยละ นะครับ เป็นแพ็คแบบนี้ น้ำหนักใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็ใส่ในหม้อทอดกันนะครับ ก่อนที่ผมจะ เอาเนื้อเข้าลงนะผมก็จะรองด้วยกระดาษไขก่อนนะครับ หม้อนี้ขนาด 6 ลิตรนะผมคิดว่า ใส่ได้หมดแน่ๆ ทั้งหมดมี 10 ไม้นะตก 10 ไม้ 150 บาทก็ ไม้ละ 15 บาทเนาะ พยายามจะใส่ให้หมดนะ <laughs> เดี๋ยวขอสลับกันแล้วกันนะครับแบบนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเราใช้อุณหภูมิไม่สูงเท่าไหร่เนี่ย ไม้ที่เรา เอาลงไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ไหม้นะ โอเค หมดแล้ว โอเค ให้ดูใกล้ๆนะครับ เขาก็จะมีมันเนาะ มันสลับกับเนื้อนะครับ กลิ่นนี่คือหอมกระเทียมพริกไทยเลยหอมเครื่องเทศขึ้นมาเลยโอเค เดี๋ยวรอบแรกนี้ผมจะตั้งอุณหภูมิที่180 องศานะครับแล้วก็เวลา10 นาทีก่อนเนาะ โอเค10 นาทีผ่านไปนะครับ อันนี้สายเนื้อจะเข้าใจเนาะ <laughs> แต่ว่า คือผมคิดว่ามันยังไม่สุกหรอกนะเดี๋ยวผมจะเอาไปพลิกกลับด้านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับด้านก่อนนะ รอบที่2นี้จะใช้อุณหภูมิเท่าเดิมนะครับแต่จะใช้เวลาแค่ประมาณ3 นาทีก็พอ โอเค ครบ3 นาทีแล้วนะครับในรอบที่2สวยเนาะไป เอาไปลองดูครับ ที่ผมดูด้วยสายตาเนี่ยผมคิดว่ามันโอเคแล้วนะ มันน่าจะสุกแล้วล่ะ เพราะปกติผมย่างอะไรนะ หมูที่เขาหมักนมอ่ะ มันก็สุกแล้ว นะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่จาน ช่วย เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเนื้อโคขุนนะครับหมักแล้วก็เสียบไม้ย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะ จานนี้ใช้เวลาย่าง13 นาทีนะครับและผมก็ทำน้ำจิ้มมั่วๆเนี่ย <laughs> น้ำจิ้มแจ่ว ไม่มีผงไม่ผักอะไรใส่เลยก็คิดว่ามันน่ามันจะเข้านะน่าจะเข้าเดี๋ยวลองชิมแบบธรรมดาก่อนนะเปล่าๆเนี่ย ของเขาหมักหอมอ่ะ กลิ่นหอมเลย ที่จริงไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วนะอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวขอ ถ้าลองจิ้มนะครับ กินแบบไม่สนเด็กเล่นหน้าบ้านเลย คือมันได้น้ำความเผ็ดของน้ำจิ้มแจ่วมามันก็โอเคเลยนะ พ่อบ้านสายกับแก้มนี่ชอบมากนะ <laughs> แบบนี้ โอเคมันทำง่ายมากเลยนะครับคือแบบเขาหมักมาสำเร็จรูปแล้วเนาะก็ซื้อมาย่างในหม้อทอดแล้วก็ทำน้ำจิ้มหอมๆสักถ้วยหนึ่งก็โอเคละ ลองไปทำดูนะครับช่วงใกล้ปีใหม่อย่างนี้ใครอยากจะ New Normal เนาะอยู่บ้านแบบย่างกินกันอะไรเงี้ยง่ายๆลองไปดูนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวก็ยังมี รีวิวของใช้ภายในบ้านนะครับแล้วก็ทำอาหารง่ายๆด้วยหม้อทอด แม้แต่เมนูธรรมดาธรรมดาผมก็ทำเนาะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ